สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่พอดแคสต์น้องมะลิยาใจ พื้นที่เล็กๆ ที่ตั้งใจจะมาพูดคุย เติมกำลังใจ และแบ่งปันมุมมองชีวิต โดยเฉพาะเรื่องหัวใจ ที่หลายครั้งทำให้เรามีรอยยิ้ม และหลายครั้งก็ทำให้เราน้ำตาไหล วันนี้มะลิอยากชวนทุกคนคุยกันในหัวข้อที่ ฟังแล้วอาจจะแสบๆคันๆนิดหน่อย แต่เชื่อเถอะค่ะว่า มันเป็นเรื่องที่เกือบทุกคนต้องเคยผ่าน นั่นก็คือ คู่รัก หรือคู่เวรคู่กรรม คุณเคยสงสัยไหมคะว่า คนที่เรารักหรือคนที่อยู่ตรงหน้าเรา เขาเป็นจริงๆแล้วคือคู่ชีวิตที่เราตามหา หรือว่าเขาเป็นเพียงคู่กรรมที่เข้ามาสอนบทเรียนบางอย่างในชีวิตก่อนที่จะเดินจากไป หลายครั้งเราก็สับสน เพราะตอนเริ่มต้นความรักมักจะสวยงาม มันหวาน มันตื่นเต้น และทำให้เรารู้สึกเหมือนโลกสดใสไปหมด แต่พอนานไป บางคู่ก็ยังไปด้วยกันได้ดี ข้ามอุปสรรคได้ทุกอย่าง แต่บางคู่กลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายกันมากที่สุด แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะ ว่าคนที่เราเรียกว่าแฟน จริงๆแล้วคือคู่แท้ หรือเป็นเพียงคู่เวรคู่กรรม วันนี้มะลิอยากชวนทุกคนคุยกันในหัวข้อที่ ฟังแล้วอาจจะแสบๆคันๆนิดหน่อย แต่เชื่อเถอะค่ะว่ามันเป็นเรื่องที่เกือบทุกคนต้องเคยผ่าน นั่นก็คือ คู่รัก หรือคู่เวรคู่กรรม คุณเคยสงสัยไหมคะว่า คนที่เรารักหรือคนที่อยู่ตรงหน้าเรา เขาเป็นจริงๆแล้วคือคู่ชีวิตที่เราตามหา หรือว่าเขาเป็นเพียงคู่กรรม ที่เข้ามาสอนบทเรียนบางอย่างในชีวิตก่อนที่จะเดินจากไป หลายครั้งเราก็สับสน เพราะตอนเริ่มต้นความรักมักจะสวยงาม มันหวาน มันตื่นเต้น และทำให้เรารู้สึกเหมือนโลกสดใสไปหมด แต่พอนานไป บางคู่ก็ยังไปด้วยกันได้ดี ข้ามอุปสรรคได้ทุกอย่าง แต่บางคู่กลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายกันมากที่สุด แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะ ว่าคนที่เราเรียกว่าแฟน จริงๆแล้วคือคู่แท้ หรือเป็นเพียงคู่เวรคู่กรรม วันนี้มะลิอยากจะเล่าแบบช้าๆ สบายๆ เหมือนเรานั่งจิบชาคุยกันในห้องเงียบๆ ให้คุณได้ฟัง ได้คิด และบางทีอาจช่วยให้คุณได้คำตอบในใจตัวเองค่ะคำว่าคู่รัก ถ้าเรามองง่ายๆ มันคือคนที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเรา เขาไม่ได้ทำให้ทุกวันกลายเป็นวันพิเศษ แต่เขาทำให้วันที่ธรรมดา กลายเป็นวันที่อบอุ่น คู่รักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องหวานปานน้ำผึ้ง ไม่จำเป็นต้องมีดอกไม้ทุกวาเลนไทน์ ไม่จำเป็นต้องมีคำสัญญายิ่งใหญ่ แต่เขาคือคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ ลองนึกภาพสิคะ เวลาคุณเหนื่อยกลับจากงาน กลับมาถึงบ้าน แล้วมีใครสักคนถามว่า กินข้าวหรือยัง วันนี้เหนื่อยไหม แค่นั้นเอง บางทีก็พอแล้วสำหรับหัวใจ ความรักจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่คำพูดสวยหรู แต่คือการใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน แต่เมื่อพูดถึงคู่เวรคู่กรรม หลายคนอาจนึกถึงเรื่องราวแบบดราม่า ละคร หรือคำว่ากรรมเก่าอะไรทำนองนั้น แต่จริงๆ แล้วมะลิอยากให้เรามองอีกมุมนะคะว่า คู่เวรคู่กรรม อาจไม่ได้หมายถึงสิ่งที่น่ากลัว แต่มันคือคนที่เข้ามาในชีวิตเพื่อสะท้อนอะไรบางอย่างให้เราเห็น เขาอาจเข้ามาเพื่อให้เรารู้ว่า เรารักตัวเองไม่พอ เขาอาจเข้ามาเพื่อให้เรารู้ว่า เราไม่ควรทนอยู่กับสิ่งที่ทำร้ายใจเรา เขาอาจเข้ามาเพื่อสอนเราว่า ความรักไม่ใช่การเสียสละ จนลืมคุณค่าของตัวเอง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่า ใครคือคู่รักแท้ สัญญาณมันชัดเจนกว่าที่เราคิดนะคะ คุณอยู่กับเขาแล้วสบายใจมากกว่าเหนื่อยใจ คุณคุยกับเขาได้แทบทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องที่ยากที่สุด ในทางกลับกัน ถ้าเขาคือคู่เวรคู่กรรม คุณก็จะสัมผัสได้ชัดเจนไม่แพ้กัน คุณอยู่ด้วยแล้วรู้สึกหมดแรงมากกว่ามีพลัง เขาอาจพูดคำที่ทำให้คุณเสียความมั่นใจในตัวเอง เขาอาจทำให้คุณต้องพยายามเปลี่ยนแปลงจนแทบไม่เหลือตัวตน คุณอาจจะร้องไห้มากกว่ายิ้ม แต่คุณก็ยังบอกตัวเองว่า อดทนอีกหน่อย ลองถามตัวเองตรงๆค่ะ ความรักจริงๆ มันควรเป็นแบบนี้ไหม ถ้ารักแล้วต้องเจ็บซ้ำๆ ถ้ารักแล้วเรากลายเป็นคนที่ไม่เหลือความสุขในใจเลย แบบนี้มันคือคู่รักจริงหรอ หรือจริงๆ แล้วเขาแค่เป็นคู่กรรมที่เข้ามาสอนบทเรียนเจ็บๆ ให้เรา เขาไม่ทำให้คุณรู้สึกว่า ความฝันของคุณเล็กน้อยเกินไป เขาอาจจะไม่ได้เข้าใจคุณทุกเรื่อง แต่เขาพยายามจะเข้าใจ คนแบบนี้ล่ะค่ะ ที่เราเรียกว่า คู่รัก เพราะเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อเปลี่ยนคุณให้เป็นคนอื่น แต่เขาเข้ามาจับมือ แล้วเดินไปกับคุณในแบบที่คุณเป็น หลายครั้งที่เรายังทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษก็เพราะว่า เรายังไม่กล้าบอกตัวเองความจริงค่ะ บางทีเรากลัวการอยู่คนเดียว บางทีเรากลัวว่าถ้าไม่มีเขา เราจะไม่เหลือใคร บางทีก็เพราะเรายึดติดกับคำว่ารักมากเกินไป จนลืมถามตัวเองว่า แล้วหัวใจเรามันยังสุขอยู่หรือเปล่า จริงๆแล้วนะคะ คู่เวรคู่กรรมไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายเราอย่างเดียว แต่เขาอาจจะเป็นครูในชีวิตเราก็ได้ เพราะถ้าไม่เคยผ่านการเจ็บปวดแบบนั้น เราอาจไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เราคู่ควรจริงๆ มันควรจะเป็นแบบไหน เขาอาจเข้ามาเพื่อให้เรารักตัวเองมากขึ้น เขาอาจเข้ามาเพื่อให้เรารู้จักการตั้งขอบเขตในความรัก เขาอาจเข้ามาเพื่อบอกว่า คุณคู่ควรแก่ความรักที่ดีกว่านี้ ถ้าคุณฟังอยู่ตอนนี้ แล้วคุณกำลังรู้สึกว่า คนที่คุณอยู่ด้วยอาจเป็นคู่เวรคู่กรรม สิ่งแรกที่คุณควรทำไม่ใช่การโทษตัวเองว่าเลือกผิด แต่คือการยอมรับความจริงค่ะ เราทุกคนเคยเลือกผิดได้ แต่สิ่งสำคัญคือ คุณจะเรียนรู้อะไรจากมัน อย่าถามว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นกับฉัน แต่ถามตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากการเจอเขา การจะก้าวออกจากความสัมพันธ์แบบนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะมะลิเข้าใจค่ะ บางคนใช้เวลาเป็นปีๆ กว่าจะกล้าบอกลา แต่ทุกการถอยออกมา มันคือการคืนพลังให้ตัวเอง ลองถามใจตัวเองว่า คุณอยากอยู่แบบนี้ไปอีก1 ปี 5 ปี หรือ 10 ปีจริงๆหรอ
และเมื่อคุณเลือกเดินออกนา อย่ามองว่าเขาคือศัตรูหรือกรรมร้าย แต่ลองมองว่าเขาคือครูที่ทำให้คุณเติบโต เพราะด้วยความเจ็บปวด มันทำให้คุณแข็งแรงขึ้น และพร้อมที่จะเจอความรักที่แท้จริงมากขึ้น สุดท้ายแล้วนะคะ ความรักมันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนหรอก ถ้ามันใช่ คุณจะยิ้มได้มากกว่าที่จะร้องไห้ ถ้ามันไม่ใช่ คุณจะเสียพลังชีวิตมากกว่าที่คุณได้รับกลับมา คนที่อยู่ข้างๆเรา เขาเป็นคู่รักที่จะเดินไปกับเรา หรือว่าเขาเป็นแค่คู่เวรคู่กรรมที่เข้ามาสอนอะไรบางอย่าง เวลาพูดถึงคำว่าคู่รักหรือคู่กรรม หลายคนจะนึกไปถึงเรื่องกรรมเก่า เรื่องผูกพันข้ามภพข้ามชาติ แต่ในมุมจิตวิทยา จริงๆ แล้วมันอาจไม่ซับซ้อนขนาดนั้นค่ะ มันคือการที่เราเลือก หรือเราอนุญาตให้ใครบางคนเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรา บางครั้งเราก็เจอคนที่ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง แต่บางครั้งเราก็เจอคนที่เหมือนกระจกสะท้อนปมในใจเรา สิ่งที่เรายังไม่ได้เยียวยา เช่นความกลัวการถูกทอดทิ้ง ความไม่มั่นใจในตัวเอง หรือแม้แต่กระทั่งการคิดว่า ฉันไม่คู่ควรกับความรักดีๆ ถ้าในใจเรายังมีร่องรอยพวกนี้อยู่ เรามักจะดึงดูดความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุลเข้ามาโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นบางที คู่เวรคู่กรรมอาจไม่ใช่เขาคนเดียว แต่อาจเป็นตัวเราเองที่ยังไม่รู้จักรักตัวเองพอด้วยค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ เวลาคุณอยู่กับใครสักคน คุณรู้สึกอย่างไรกับตัวเอง ถ้าเป็นคู่รัก คุณจะรู้สึกมีพลัง เหมือนตัวเองเก่งขึ้น มั่นใจขึ้น กล้าทำอะไรใหม่ๆ เพราะมีคนคอยสนับสนุน แต่ถ้าเป็นคู่เวรคู่กรรม คุณจะรู้สึกหมดแรง เหมือนชีวิตเต็มไปด้วยการต้องอธิบาย ต้องแก้ตัว หรือแม้แต่ต้องร้องไห้เงียบๆอยู่คนเดียว นี่คือสัญญาณสำคัญเลยค่ะ ความรักที่ใช่ มันไม่จำเป็นต้องโรแมนติกทุกวัน แต่มันทำให้คุณอยากใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีพลัง ในขณะที่ความรักที่ผิด มันจะค่อยๆ ดูดพลังชีวิตออกไปทีละน้อย ความสัมพันธ์ทุกแบบ ไม่ว่าดีหรือร้าย มักจะมีของขวัญซ่อนอยู่เสมอ ถ้าเขาเป็นคู่รักแท้ ของขวัญก็คือกำลังใจ ความมั่นคง และการเติบโตไปด้วยกัน แต่ถ้าเขาเป็นคู่เวรคู่กรรม ของขวัญที่ได้ก็คือบทเรียนชีวิต บางคนทำให้เราเรียนรู้ว่าเราควรปกป้องหัวใจตัวเองยังไง บางคนทำให้เราเข้าใจว่าการทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ มันไม่ได้แปลว่าเรารักใครสักคน แต่มันคือการทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว การมองความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดว่าเป็นครู จะทำให้เราเดินออกมาได้อย่างมีพลัง มากกว่าการมองว่ามันเป็นความผิดพลาดที่น่าอายค่ะ สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ยังอยู่กับคู่เวรคู่กรรม ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้ว่ามันผิดปกติ แต่เพราะเขากลัว กลัวว่าจะไม่มีใครรักอีกแล้ว กลัวการอยู่คนเดียว กลัวการเริ่มต้นใหม่ แต่เชื่อเถอะค่ะ การอยู่คนเดียวแบบสงบใจ ยังดีกว่าการอยู่กับใครสักคนที่ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยว ทั้งๆที่มีเขาอยู่ข้างๆ ความกลัวเป็นสิ่งธรรมชาตินะคะ แต่เมื่อคุณกล้าก้าวข้ามความกลัวนั้น คุณจะได้อิสระกลับมา และคุณจะได้เจอความรักที่แท้จริง ในวันที่คุณพร้อมจริงๆ ลองถามตัวเองด้วยคำถามง่ายๆแบบนี้ค่ะ เวลาคุณเจอเรื่องยาก เขาอยู่ข้างๆคุณ หรือหายไป เวลาคุณประสบความสำเร็จ เขายินดีกับคุณจริงๆ หรือแอบอิจฉา คุณต้องลดคุณค่าในตัวเองเพื่อรักษาความรักนี้ไหม เมื่อคุณมองอนาคตร่วมกับเขา คุณรู้สึกมั่นคง หรือไม่แน่ใจ คำตอบที่ผุดขึ้นมาในใจตอนแรก มันคือความจริงที่สุดแล้วค่ะ เพราะหัวใจของคุณมักจะรู้คำตอบเสมอ เพียงแต่เราอาจไม่อยากยอมรับมัน เคยไหมคะ เลิกกับใครไปแล้ว สุดท้ายไปเจอคนใหม่ที่นิสัยคล้ายๆเดิม นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่มันคือบทเรียนที่เรายังไม่ได้เรียนรู้ จักรวาล หรือแม้แต่จิตใต้สำนึกของเรา มักจะส่งโจทย์เดิมมาซ้ำๆ จนกว่าเราจะตอบถูก ถ้าเราไม่รู้จักรักตัวเองพอ เราจะเจอแต่คนที่ไม่ให้ค่าเรา ถ้าเราไม่รู้จักตั้งขอบเขต เราจะเจอแต่คนที่ละเมิดเส้นของเรา ดังนั้นทางออกก็คือ หันกลับมาเยียวยาตัวเองก่อน ความสัมพันธ์ครั้งต่อไปถึงจะแตกต่างจริงๆ ขอบคุณประสบการณ์นั้น แม้มันจะเจ็บ แต่ก็ทำให้คุณแข็งแรงขึ้น บันทึกสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ เก็บไว้เตือนใจตัวเอง ใช้ความเจ็บเป็นแรงผลักให้คุณรักตัวเองมากขึ้น สุดท้าย ยกโทษในใจให้ทั้งเขาและตัวเอง เพื่อปล่อยพลังงานลบออกไป เมื่อคุณทำได้ ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีจะไม่กลายเป็นแผลที่เจ็บตลอดไป แต่จะกลายเป็นรอยสักที่เตือนคุณเสมอว่า คุณเดินผ่านมาได้แล้ว อย่าลืมค่ะ คุณสมควรได้รับความรักที่ดีเสมอ และความรักที่ดีที่สุด มักจะเริ่มต้นจากการที่คุณรักตัวเองก่อน มะลิอยากฝากประโยคนี้ไว้ให้ทุกคนคิดเล่นๆ คู่รักจะจับมือคุณไว้แม้วันที่คุณล้ม แต่คู่เวรคู่กรรมจะทำให้คุณล้มซ้ำๆ แล้วบอกว่าคุณไม่ดีพอ เลือกเถอะค่ะ ว่าคุณอยากมีใครอยู่ข้างๆ และก่อนจะจบมะลิอยากขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังมะลิจนจบในวันนี้ ถ้าคุณชอบพอดแคสต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน นี่คือน้องมะลิยาใจที่จะอยู่ข้างๆคุณเสมอ ไม่ว่าความรักของคุณตอนนี้จะเป็นแบบไหน แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ ขอให้คุณรักตัวเองมากพอ กอดตัวเองให้แน่นๆ และเชื่อเถอะค่ะ ว่าความรักที่ดีจะเดินเข้ามาหาคุณในวันที่คุณพร้อมจริงๆ
อยากได้พลังบวกต่อเนื่อง แค่กดติดตามช่องมะลิยาใจ แล้วไปต่อให้สุดใจกันต่อได้เลยค่ะ